หนึ่งจุดสองห้าแปดเจ็ด แล้วกว่าจะ
ใช่
ไปหัวข้อถัดไปมันผ่านไปแล้วกี่ชั่วโมงหรือกี่วัน
ใช่ ใช่
แต่ถ้าวันจันทร์ไปพูดก็จะ
พี
พี่ขา
่ ใช่
เอกสารตรงนี้นะคะอย่าลืมส่งมาให้เพิ่มนิดนึงนะ
ตรงนี้ เฮ้ยพี่เนี่ยผู้ใหญ่เขาบอกมาว่าตรงเนี้ยอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยคือจันเนี่ยต้องมี
อ่า
back
อ่าการวางแผนการเงินอ่ะคนที่ทำได้ดีก็คือ
วางแผน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HRDuang
เอ๊
สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับจอยนะคะ นักวิเคราะห์ศักยภาพบุคคลเพื่อการเข้าใจและพัฒนาตัวเอง แล้วก็เป็นผู้ประกอบการด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับคิมนะครับ Gallup Certified Strength Coach นะครับแล้วก็เอ่อ Certified Positive Psychology Coaching นะครับ แล้วก็รับดูดวงด้วย
โอเค อ่ะใช่ <laughs> โอเค วันนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับตำแหน่งในบริษัทหรือองค์กรต่างๆนะคะ คือในองค์กรเนี่ยมันก็จะมีตำแหน่งหลายๆตำแหน่งเนาะ
<laughs> มีหลายแผนกเออแผนก
อ่า มีหลายแผนกเออ มีหลายแผนก วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับแผนกบัญชี อ่า ซึ่งในแผนกบัญชีเนี่ย
อ่า
มันก็มีหลาย อ่าหลายหน้าที่ถูกไหม
หลาย เอ่อหลายหลายกลุ่มงานหลายฟังก์ชันอะไรประมาณเนี้ย นะ
อ่า ใช่ ซึ่งแบบสามกลุ่มหลักๆที่เราจะมาพูดกันในคลิปนี้ก็คือกลุ่มแรกจะเป็น operation อ่า ก็คือทำงานเกี่ยวกับพวกบัญชีที่ทำเอกสารใช่ไหม
ทำเอกสารเอ่อบันทึกรายรับรายจ่ายอะไรประมาณนี้เนาะอ่า
อืม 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 ใช่ เผื่อใครมาเบิกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่า แล้วก็กลุ่มที่สองคือกลุ่ม audit หรือว่ากลุ่มตรวจสอบ
อืม
อืม
ก็จะเป็นคนที่คอยดูเรื่องของความผิดปกติหรือความถูกต้องในการทำบัญชีในองค์กรนะครับ
แล้วก็กลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สามเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ อ่า control budget
อ่าใช่
บาง budget ในการลงทุนหรือว่าการใช้สิ่งต่างๆ
ใช่ก็จะเป็นคนที่เหมือนคอยดูว่าเออ
อืม
ในปีเนี้ยเราก็จะเอางบประมาณไปที่ไหนบ้างแล้วก็การใช้จ่ายเนี่ยมันเป็นไปตามที่เราวางแผนไว้ไหม
อืม
นะ
โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะอ่าไปทีละกลุ่มว่าแต่ละกลุ่มเนี่ย คนแบบไหน คนวันไหนที่จะทำได้ดี แล้วก็คนวันไหนเนี่ยทำแล้วไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ อ่ะ อะไรประมาณนั้น
ใช่เราก็จะเหมือนเหมือนเราก็จะมาดูว่าอ่าถ้าเกิดว่าคนในแต่ละทั้งเจ็ดวันแปดวันเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามาอยู่ในแผนกบัญชีเนี่ยเขาจะหน้าตาบทบาทหรือว่าของเขาเนี่ยในแต่ละโรเนี่ยเขาจะเป็นยังไง
อืม ลักษณะการทำพฤติกรรมเขาเวลาทำงานแบบนี้จะออกมาในรูปแบบไหนเนาะ
ใช่ก็ อ่าบัญชีเราจะดูที่ธนังก่อน อ่า
อ่า เพราะว่าถ้านางมันเกี่ยวกับการเงินใช่ไหม
เพราะธนัง ใช่มันเป็นเรื่องของทรัพย์สิน
อืม
อ่าเราก็ในนี้ที่เราจะดูกันเราก็จะใช้อ่าดูวันดูวันเกิดผสมนะอันแรกแล้วอันที่สองเนี่ยก็คือเอาตัวเอ่อภพธนังเนี่ยเอามาดูประกอบนะว่าดาวอะไรอยู่ในภพนั้นด้วยอะไรเงี้ยมันจะเป็นลักษณะของการที่เขามองไปเรื่องการเงินเนี่ยเขาเห็นอะไร
อืม อ่า อืม ซึ่งคนแต่ละวันเกิดเนี่ยเราจะสามารถคาดเดาได้ว่าอ่าถ้าเขาเกิดวันนี้ในภพทนังอ่ะเขาน่าจะมีดาวอ่าดวงไหนถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาดาวดวงนั้นอ่ะของคนเกิดวันนั้นมาพูดผสมกัน
แล้วดาวนี้อ่าใช่ ใช่
อืม
อ่ะ
โอเคอ่ะเราไปเริ่มกันที่ operation อ่ะ operation คือการทำเอกสารของบัญชีต่างๆ การเบิกรายรับรายจ่ายนะอะไรอย่างนี้อ่ะเรามาเริ่มกันที่คนที่ทำได้ดีที่สุดในตำแหน่งหน้าที่นี้อืม
อืม คน ได้คนที่ทำได้ดีที่สุดเนี่ยอ่าคิดว่าน่าจะเป็นวันวันจันทร์
อืมเพราะว่าอะไร
อ่า เพราะว่าหนึ่งเนี่ยวันจันทร์เขามีความละเอียด
อืม
อ่าฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าตัวอักษรตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบมีความใส่ใจเป็นพิเศษถ้าเทียบกับวันอื่นๆนะ
อืม หายไปศูนย์จุดหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะเออ
บาทเขาก็จะรู้อืม
ใช่เนี่ยก็จะดูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าภพทนางเขาเป็นดาวพุธ
อ่ะ
นะพอเป็นดาวพุธเนี่ยเขาก็จะมีสามารถเอ่อพอเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นคู่มิตรกันฉะนั้นเนี่ยเขาจะรู้สึกจะไม่ได้รู้สึกว่างานบัญชีเนี่ยมันเป็นงานที่เหมือนน่ารำคาญหรืออะไรเงี้ยสำหรับเขา
อืม อืมคือเขาทำด้วยความแบบโฟลว์
อ่าก็จะมีความโฟลว์มากกว่าในส่วนนี้อะไรเงี้ยก็จะชอบจดชอบเขียนชอบดูตัวเลขอะไรประมาณเนี้ยอ่านี่ก็คือ
อืม อืม อืม
วันจันทร์ก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับกับอ่าตำแหน่งนี้
อืม อ่าแล้วถ้าลองมาถ้าไม่ใช่วันจันทร์วันอื่นที่มีความสามารถในการทำเรื่อง operation ได้ดีด้วย
ก็คิดว่าน่าจะเป็นวันเสาร์
อืม
เพราะวันเสาร์เนี่ยเขาก็ละเอียดเหมือนกันละเอียด
อืม
จริงๆอ่ะเสาร์อาจจะละเอียดกว่าวันจันทร์ด้วยพอพูดถึงในเรื่องของการแบบทำพวกตัวเลขทำอะไรเงี้ยเขาจะละเอียดกว่าเพราะว่าเอ่อดาวจันทร์เขาไปอยู่ในภพทนังเลย
อืม อื
ฉะนั้นความละเอียดเขาจะเยอะเขาจะมองว่าเป็นอะไรที่เขาอะต้องดูแลมันตลอด
ม อืม
คือ feeling วันจันทร์เนี่ยจะมองบัญชีคือถ้าเป็นคู่มิตรมันจะประมาณว่าเอ้ยฉัน ฉันอยู่กับมันได้แต่ถ้าเกิดว่าวันเสาร์เนี่ยจะมองว่าบัญชีเนี่ยไอ้ดาวจันทร์เนี่ยไอ้ธนังเนี่ยเขาจะมองว่ามันเป็นแบบอะไรที่ฉันต้องต้องต้องดูแลมันตลอดเหมือนเป็นลูกอารมณ์ประมาณนั้นนะก็คือแบบต้องใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นความความละเอียดที่เขาใส่กับตรงเนี้ยมันจะมากกว่าวันจันทร์ถ้าเทียบกันแล้ว
อืม อืม อืมคือตาม
อืม
personal แล้วอะคนวันเสาร์อะก็มักจะใส่ใจเรื่องการเงินของตัวเองมากอยู่แล้วด้วยถูกไหม
ใช่เขาละเอียดเออ
อ่าละเอียดก็คือแบบเราจะสังเกตได้เลยว่าคนวันเสาร์อะส่วนใหญ่จะทำแบบรายรับรายจ่ายส่วนตัว
อืม
ใช่ไหม อืม
ใช่เขาจะมีละเอียดตรงนี้
เพราะฉะนั้นการที่คนที่เขาละเอียดเรื่องส่วนตัวในเรื่องการเงินอยู่แล้วพอมาทำงานในบริษัทในตำแหน่งหน้าที่ที่เกี่ยวกับการเงินอ่ะเขาก็ทำได้ค่อนข้างดี
ใช่
อ่า
ใช่
เขารู้หมดเลยว่าอ่ะวันนี้จ่ายไปเท่าไหร่อันนี้เงินเข้ามาเท่าไหร่
process ใช่การ tracking อะไรอย่างเงี้ยใช่
อะไรเงี้ยเขารู้หมดเลยอะไรเงี้ยเขาค่อนข้างละเอียดเออบางทีก็ตระหนี่นิดนึงด้วยอืม
แล้ว ใช่ใช่แล้ว
แต่เขาจะรำคาญไหมถ้าคนมาคุยกับเขาบ่อยๆอะ
ใช่เขาจะรำคาญ
เออเพราะว่าเขาโลกส่วนตัวสูงเนาะคนวันเสาร์
เขา ใช่เขาจะเป็นบัญชีที่แบบเอาแต่เอกสารมาแล้วเดี๋ยวทำให้อะไรอย่างเงี้ย
เออ มานั่งทำคนเดียวอ่า
ใช่
แต่ถ้ามีคนมาเจาะแจ๊ะพี่ข้าขอเบิกเร็วหน่อย
ไม่ได้วันวันวันเสาร์
วันจันทร์ก็รับไปแล้วกัน
เออวันวันจันทร์วันจันทร์อาจจะรับได้
เออ
แต่วันเสาร์
วันจันทร์อาจจะแจะได้ ถ้าเขาทำงานร่วมกันก็จะดีเนาะให้วันจันทร์เป็นคนแบบติดต่อประสานงานกับฝ่ายอื่น่วันเสาร์ก็เคลียร์เอกสาร
ใช่ใช่ ใช ใช่
อืมอยู่กับตัวเอง
แล้ววันเสาร์อะถ้าสมมุติว่าเอกสารไม่ครบอะก็จะแบบขอเอกสารนิดหน่อย
อืม อ่า
พูดห้วนๆ
อ่า
เออ
ซึ่งแผนกอื่นก็จะแบบอะไรวะพูดพูดแค่เนี้ย
ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยจะรู้สึกห้วน
เออ แต่ถ้าวันจันทร์ไปพูดก็จะ
ๆพี่
พี่ขา
ใช่
เอกสารตรงนี้นะคะอย่าลืมส่งมาให้เพิ่มนิดนึงนะ
ตรงนี้ แต่แต่ยังไม่เท่าวันไหนรู้ไหม
เออ อังคารเหรอ
วันอังคาร
อ่าอังคารนี่คือหวานมาก
หวานมากคือถ้าอยากได้อะไรนี่จะหวานแบบปี๊ดเลย
เออ อืมเฉพาะเรื่องที่อยากได้
อะไรอย่างเงี้ย เฉพาะเรื่องที่อยากได้ใช่
อ่า
จะขอร้องเก่งแต่แน่นอนว่าถ้าอังคารมาอยู่ตรงเนี้ย
อืม
สมมติเป็นเป็นเป็นบัญชีที่ดูเรื่อง operation เนาะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นบัญชีที่นั่งไม่ติดโต๊ะ
อ่า อ่า
อืมเพราะอังคารมันชอบวิ่งมันชอบแบบนึกออกปะ
อ่ามัน active ไงมันต้อง
มัน active อ่ะ
ชอบใช้แรงกาย
ใช่ใช่
อ่าแรงพลังในร่างกายมันเยอะมันต้องแบบปลดปล่อยออกมา
ใช่ ใช่แล้วแล้วถ้าอังคารมาทำเนี่ยดาวพุธอ่ะเขาเป็นหินะ
อ่า อ่า
ฉะนั้นอ่ะเอกสารขาดตกหล่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเรื่องปกติ
อืม อ่าคือคนวันอังคารอ่ะเหมาะกับงานที่ใช้แรงกายเพราะว่าพลังงานเขาเยอะ
ของเขา <laughs> เออ ใช่แบบ ใช่
แต่สิ่งที่ไม่เหมาะก็เลยเลยก็คือพวกงานเอกสารต่างๆ
พวกอ่าใช่
อ่ามันอาจจะตกหล่นได้
ใช่
ตัวเลขหายไปศูนย์หนึ่ง
ใช่
<laughs> ไม่รู้
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
เออจากหนึ่งหมื่นกลายเป็นหนึ่งพัน
นั่ง
<laughs> ไม่รู้
นั่งทำแป๊บหนึ่งก็อ่ะลุกไปนู่นแล้ว
เออ
เออเสร็จปุ๊บมานั่งทำต่อทำได้แป๊บหนึ่งอ่ะไปคุยแผนกนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> ทำนานไม่ได้
ใช่
สรุปคือเรื่องเอกสารให้คนจันทร์เสาร์ทำดีกว่า
ใช่แต่ว่าเขาจะถ้าอังคารมาอยู่เนี่ยจะเป็นพวกที่ถ้าอยากให้เขาไปขอเอกสารจากใครอ่ะอันนี้อังคารทำได้
อ่า อ่ะ อืม วิ่งวิ่งเดี๋ยววิ่งให้อ่า
ชอบวิ่งชอบวิ่ง สายวิ่งสายวิ่ง
อ่าสายวิ่งแล้วก็
เป็น messenger
ไปไปขอกับคนเนี่ยก็เขาพูดง่ายด้วย
ใช่ใช่ เขาปากหวาน
เออใช่เอามาอะไรอย่างนี้ได้เลย
อ่า ถูก
แล้วมันมีวันไหนอีกไหมที่แบบไม่ควรทำเลยไม่ไม่ไม่เหมาะเออไม่เหมาะ
ไม่เหมาะ ไม่เหมาะเลยอ่ะเอออีกอันนึงเอออีกวันหนึ่งอ่ะที่ไม่เหมาะก็จะเป็นวันอาทิตย์
เออ อ่า
เพราะว่าเขาก็ไม่ละเอียด คือเขาเอกสารเขาจะครบนะคือถ้าเทียบกับวันอังคารอ่ะ
อ่า อืม
เอกสารเขาจะครบนะแต่เอกสารเนี่ยไอ้ไส้ในของเอกสารน่ะบางทีอ่ะมันจะมีไม่ละเอียด
อ
เออพวกืสะกดผิดตัวเลขผิดหรืออะไรเงี้ยเขาโอกาสที่เขาจะเจออ่ะจะน้อยกว่าถ้าเทียบว่าคนวันถ้าเป็นวันจันทร์หรือวันเสาร์อ่ะเขาจะเจอตรงนี้ได้เร็วกว่า
ม อ่า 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 อ่าก็มีโอกาสที่ศูนย์จะหายไปอีกตัวหนึ่งด้วย
ใช่
<laughs> เรื่องการเงินของคนวันอาทิตย์
<laughs> ใช่
<laughs> พร้อมจ่ายเสมอแต่ไม่รู้ว่า detail เป็นยังไง
ใช่ ใช่
เออ
เขาจะเน้นว่างานเสร็จงานเขาจะเสร็จเร็ว
อ่างานเสร็จเร็วความเร็วเนี่ยให้วันอาทิตย์ได้เลยแต่ว่าเสร็จแล้วถูกต้องไหมอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ ใช่ อีกเรื่องหนึ่ง นั่นแหละ
<laughs> โอเคเข้าใจแล้วอันนี้ก็ operation กลุ่มงานที่สองอ่ะก็คือกลุ่มงานสำหรับคนที่ต้องตรวจสอบการเงินนะหรือ
อืมเออ ตรวจสอบออดิต
audit อะไรอย่างงี้อ่ะอ่ะเราก็มาเริ่มกับคนที่
น่าจะ
ถนัดก่อนแล้วกัน
เหมาะที่สุดใช่ไหม
เออเหมาะที่สุดทำได้เก่งในเรื่อง audit อ่ะต้องเป็นคนวันไหน
ต้องยกให้พฤหัสเลย
อ่า
อ่าเพราะเขามีความเป็นครูถูกไหมหรือว่าเป็นเหมือนกับเหมือนคล้ายๆผู้ถือกฎหมายผู้พิพากษาอะไรประมาณนี้ก็จะไปดูว่าทำถูกไม่ถูกอะไรประมาณนี้กฎเกณฑ์
เออ เออ เออ
เขาจะนั่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพฤหัสเนี่ยทนังเขาเป็นดาวเสาร์ฉะนั้นเรื่อง
อ
process ขั้นตือนเนี่ยเขาจะละเอียด
ม อืมก็ค่อนข้างเป๊ะเนาะ
อืม เขาจะเป๊ะ
อืม
ใช่แล้วก็เวลาพูดเนี่ยถ้าเกิดว่าใครทำอะไรไม่ถูกเนี่ยเขาจะพูดแบบเหมือนสอน
อื
อืม
ม
ว่าแบบให้ทำแบบอันนี้ไม่ถูกนะให้ทำแบบนี้อะไรแบบเนี้ยเออ
อืม อืมอืมคือไม่ได้แค่ไปจับผิดนะอ่าแต่ไปบอกเลยว่าเอออันนี้ไม่ได้นะเราต้องเป็นอันนี้เขาหน้าเขาจะได้ไม่ผิดอีกอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่จะมีความชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยจะมีความ
อ่า
ก็คือไปอยู่เพราะว่าบริษัท
ชี้แจง
Big Four ได้ทำ audit
ได้
อ่าได้
ได้คือแบบไปตรวจแล้วก็แก้แก้ซะอ่าเดี๋ยวผ่านแล้วฉันก็เซ็น
ใช่
อ่าได้
ใช่ใช่จะเป็นทรงนั้น วันอังคารเนี่ยจะชอบสวมบทสวมสวมบทแบบตำรวจอะ
อ่า
ผิดปุ๊บจับเลย เอ
อ่าอันนี้ผิดนะแต่ว่าจะไม่ได้บอกเหมือนคนวันพฤหัสว่าผิดเพราะอะไรแล้วต้องแก้ยังไงไม่บอกก็คือผิด
อ ใช่ใช่ เขาจะไม่ไม่ค่อยสอนน่ะเออใช่
ไม่ได้ จบ กลับไปแก้เองผิดตรงไหนก็ไม่บอกด้วย
ใช่
เออ
แล้วถ้าคนแก้เป็นคนวันอังคารเหมือนกันฮะเป็นยังไงอะ
เออ
คนคนอังคารก็งงเลยผิดตรงไหนไม่เห็นผิดเลยฉันดูแล้วเนี่ยนะไม่เห็นศูนย์จะหายไปตัวไหนตรงไหนเลยไหนถ้าบอกศูนย์หายไปได้ยังไง
ใช่ แต่ถ้าเจอคนวันอาทิตย์นี่คืออะไรตีกันอีก
เออ
ถูกแล้ว
อ๋อ
ฉันทำถูกแล้วแล้วผิดตรงไหนตีกันอีก
เออ เออวันอาทิตย์ก็คือไม่ละเอียดไง
เป็นคู่ศัตรูกันด้วย
คนเขาเป็นคู่ศัตรูกัน
เออเขาเป็นผู้ศัตรูอ่าวันอาทิตย์ก็จะบอกว่าก็ฉันก็ดูแล้วคิดว่าฉันถูกแล้วนะ
เออจะไปตรวจใคร
อังคารก็บอกว่า
ใช
ก็นี่ไงมันผิดแต่ไม่ได้บอก
่ ไม่ได้บอก
<laughs> ก็เถียงกันไม่จบอังคารกับอาทิตย์
ไม่ปรากฏทำไปทำมาอังคารจำผิดเอง
<laughs> เออ
เพราะพุทธีนะไงจำไม่ได้ว่าอ้าวตกลงมันไม่ต้องมีเหรอเอ๊ะหรือยังไงอะไร
เออ เอองงงง ทีนี้ไปดูวันที่
ไม่เหมาะ
ไม่เหมาะกับการทำ audit
ออดิตใช่ไหมเออถ้าไม่เหมาะเนี่ยอาจจะเป็นยกให้เป็นวันจันทร์
อืม อืม
ไม่เหมาะเพราะอะไรคือจริงๆอ่ะเขาเป็นคนที่ตรวจสอบได้นะเอาจริง
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันต้องเป็นอะไรที่มันต้องไปปะทะด้วยอ่ะ
อืม
ว่าทำให้ถูกต้องทำให้ถูกต้องหรืออะไรแบบเนี้ย
อืม
วันจันทร์เขาจะไม่ชอบ
อืม
หรือยิ่งถ้าเจอเคสที่สมมุติว่ามันไปเจอเป็นเคสทุจริตอ่ะ
อืม
เออ วันจันทร์นี่ก็จะแบบยังไงวันจันทร์อาจจะเครียดเพราะว่าวันจันทร์อ่ะเขาจะรู้สึกว่า
อืม
ไม่อยากทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดี
อ่าเพราะว่าคนวันจันทร์อ่ะจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคนอื่นเนาะแคร์อืมขี้เกรงใจ
ใช่ขี้เกรงใจอะไรประมาณเนี้ย
ถ้าจะไปบอกคนว่าคนเนี้ยเฮ้ยแบบอยู่ในสำนักงานแล้วทำไมคุณถึงเบิกตู้เย็นหรือเตียงเนี่ยเขาจะไปพูดยังไงอ่ะเขาจะ
เออ
อ่าอ่า
ใช่จะพูดไม่ถึงออฟฟิศพี่อะทำไมมีเตียงด้วยอะอะไรเงี้ยแบบ
เออทำไมทำไมเบิกไมโครเวฟล่ะอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือเขาจะเป็นไง เออ ออฟฟิศพี่แบบเออเอาอะไรนะ consult ไม่ใช่หรอทำไมแบบมีเก้าอี้นวดอะไรอย่างเงี้ย
เออมันก็จะรู้สึกอึดอัดใจกับการที่ต้องไปพูดอะไรแบบนี้
มันจะแบบ ใช่แต่ถ้าเป็นพฤหัสเขาก็จะเหมือนมีวิธีพูดที่จะสามารถไปได้อย่างเงี้ยอังคารก็คุยได้อ่าอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นวันจันทร์เขาจะแบบพี่เกรงใจยกเว้นอย่างที่บอก
อืม อ่า เออ
ยกเว้นว่าเฮ้ยพี่เนี่ยผู้ใหญ่เขาบอกมาว่าตรงเนี้ยอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือจันทร์เนี่ยต้องมี
อ่า
back
อ่าซึ่งถ้าสมมติว่าอาจารย์คนไหนนะทำทำอยู่ที่ทีม audit อ่าแล้วมีหัวหน้าดีที่คอย support อยู่แล้วนะอาจารย์ก็จะรู้สึกว่าเข้มแข็งมากขึ้น
ใช่ ใช่จำได้
สามารถทำได้อ่า พฤหัสเหมาะที่สุดอังคารก็ทำได้แต่ว่า
แต่ถ้าไปถ้าไปคู่กันเนี่ยอันนี้ดีคู่สมพลไง
อ่า
อ่าก็จะเป็นว่าพฤหัสเนี่ยก็จะเป็นคนแบบชี้แจงก่อนนะผิดนะแล้วอังคารเขาไปตามเรื่องนี้ก็ได้เพราะว่า
อ่
อย่างเงี้ยก็ได้
พฤหัสเป็นคนบอกว่าผิดตรงนี้ต้องแก้ตรงนี้นะแล้ว
ใช่
อังคารก็ใช้แรงกายของตัวเองในการวิ่งเข้าไปเสร็จหรือยัง
ใช่เราใช้ปากหวาน
อ่า
พี่เนี่ยที่อ่า audit เขาบอกว่าตรงนี้ไม่ถูกเนี่ยพี่ทำเสร็จหรือยังอะไรไหมยังไงไหมอ่า
อ่า เดี๋ยวจะมาเก็บเอกสารแล้วนะ
ใช่ใช่
อ่า
อาจจะแนวนั้น
อ่าอะไรประมาณนั้นเขาก็ทำงานคู่กันได้ดีนะสองคนนี้
ใช่
งานอันต่อไปก็คืองาน controller control budget อ่าอะไรอย่าง
Financial Controller ใช่
วาง
นี้
Control Budget
แผน
อ่าการวางแผนการเงิน
วางแผน
อ่า
อ่ะคนที่ทำได้ดีก็คือ
วันอันนี้ยกให้วันอาทิตย์
อ่าเพราะว่าบางทีเขามองภาพใหญ่ได้เก่งเนาะ
มาดูภาพใหญ่แล้วเขาก็จะกล้ากล้ากล้า
อ่า
assign อะว่าเฮ้ย
อ่า
อันเนี้ยให้ budget เท่านี้อันนี้ให้ budget เท่านี้เขาจะกล้าแบบกล้าเหมือนกล้าสั่ง
อ่า กล้าสั่งกล้าจ่ายกล้าลงทุนอ่า
ก็คือกล้า กล้าออกนโยบายกล้าอะไรเงี้ยเขากล้าแบบเออออกนโยบายหรืออะไรเงี้ยเขาจะกล้าบอกว่าเนี่ยอันนี้ได้ได้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออโดยที่เขาอาจจะคำนึงถึงความความถูกต้องเหมาะสมอะ
อืม
มากกว่า
อืม
ถ้าเทียบไม่ใช่ว่าที่สุดนะแต่ว่ามากกว่าถ้าเทียบกับสมมติถ้าเป็นคนวันจันทร์อะ
อ่า
วันจันทร์อะถ้าวันจันทร์เป็น financial controller อะก็จะประมาณว่าไอ้หัวหน้าแผนกนี้มันจะคิดยังไง
อ่าแชร์ความรู้สึกไปหมดเลย
อันนั้นจะน้อยใจไหม
เออ
อ่า
จะรู้สึกไม่ดีกับฉันหรือเปล่า
ใช่แต่วันอาทิตย์ก็เฮ้ยอันนี้มันไม่จำเป็นที่ตัดออกก่อน
อ่าซึ่งวันอาทิตย์อะตอนแรกที่เราพูด
อ่า
operation อะที่เราไม่แนะนำให้เขาทำ operation เพราะว่ามันเป็นเรื่องงานแบบเล็กๆละเอียดเนาะไม่ได้ถนัดแต่พอมาทำภาพใหญ่อะเขาจะเก่งเลยเขาจะมีความสามารถเรื่องด้านมองแบบภาพรวมทั้งหมดอะไรอย่างนี้เนาะ
ละเอียด ยินดี จ้า อืม เออเขาจะชอบดูภาพรวมนะอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่บอกก็คือว่าพอเขาขาดตัวความละเอียดเนี่ยอาจจะต้องมีคนมาช่วยเสริมความนี่แหละว่าแบบเอ้ยมุมมุมบางมุมที่เขาแบบนึกไม่ถึงอ่ะเอออย่างเช่นแบบเฮ้ยตัด
อืม อ่า
budget เนี่ยเดี๋ยวเขาน้อยใจถ้าเขาน้อยใจอ่ะไอเนี้ยเขาอาจจะไปทำอย่างอื่นที่มันไม่ดีกับบริษัทก็ได้นะอะไรเงี้ยบางมุมอ่ะเขาอาจจะเขาเรียกว่าเป็น
อ่า
blind spot ก็ได้อะไรอาจจะต้องแบบค่อยๆดูเป็นเคสเคสไป
อ่า อ่าก็คืออาจจะวันอาทิตย์จะทำอันนี้เหมาะแหละแต่อาจจะต้องมีลูกมือช่วยเรื่องรายละเอียดอะไรบางอย่างเนาะอืม
ใช่ ใช่ ใช่หรือเป็นวันพฤหัสไงมาเสริมก็ได้อ่าจะคู่มิตรอย่างเงี้ยมาช่วยกัน
อ่า มาช่วยกัน อืม
เนาะ
เป็นวันอื่นล่ะวันอื่นที่ทำเรื่อง budget ได้ดี
อ่า
มีวันไหนอีกบ้าง
อันหนึ่งก็น่าจะเป็นวันศุกร์
อ่า
เพราะวันศุกร์เนี่ยเขาก็จะมองเรื่องของสมบัติมีเงินเพิ่มมีอะไรเงี้ย
อืมเป็นคนหาเงิน
อ่า ใช่เขาจะมองมองมองว่าแบบทำยังไงให้มันมีความให้ให้มีเงินเหลือเหลือด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าคือวันอาทิตย์อะกล้าจ่าย
เข้า อืม อืม
แต่วันศุกร์อะเขาจะแบบว่าอยากเอาให้มันเก็บได้ด้วยเพราะวันศุกร์เนี่ยเขาเอ่อทนังเขาเป็นวันอาทิตย์
แผนลึกลับ
อืม
ใช่ไหมแสดงว่ามันหมายถึงว่ามีความส่องสว่างคือเขาจะรู้ตามเช็คข้อมูลอะไรพวกนี้ได้
อ
อืมื
ม
แต่ว่าอย่าให้เขาไปทำ operation นะ
อืม
แบบถ้าถ้าเขาต้องมานั่งไล่ทีละนิดทีละนิดแบบต้องทำเองด้วยเตรียมข้อมูลเองด้วยอ่ะ
อืม
เขาจะไม่ชอบทำได้แป๊บเดียว
อ่าเขาถนัด
แต่ถ้ามีข้อมูลมาให้อ่ะเขาจะดูละเอียด
อ่า อ่า
อืม
ถนัดวางแผนอะไรอย่างนี้มากกว่า
ใช่แบบ
อืม
ดูข้อมูลคนทำข้อมูลอาจจะเป็นวันจันทร์วันอะไรวันอื่นแต่ว่าวันศุกร์เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ดูข้อมูลแล้วเขาจะอ่านละเอียด
อืม เขาก็ทำงานคู่กันได้ดีนะแบบสมมุติว่าถ้าในแผนกนี้อ่ะมีวันอาทิตย์คอยคุมแล้วก็ดูว่าจะต้องจ่ายอะไรเพราะถนัดถนัดจ่ายเออวันศุกร์ก็มา
อืม ใช่จ่ายใช่ใช่ใช่
เอามีสุข
หารายรายรับ
รับ
หารายรับใช่
เข้าเพิ่มแล้วก็ manage ให้มันเป็นกำไรเยอะๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ถูกต้อง
อ่า คนพุทธเขาก็ทำ budget ได้นี่ใช่ไหมอ่า
ได้ทำได้ <laughs> เขาทำ budget controller ได้เหมือนกันอ่าเขา
อ่า เขาจะทำในลักษณะไหนบ้าง
เขาก็จะเป็นคนที่จินตนาการได้
อ่า
ว่าเอ๊ะถ้าเราอยากจะทำเรื่องนี้ให้ได้ในปีนี้เราควรจะ allocate budget ยังไง
อ่า
อะไรแบบนี้หรือถ้าเราอยากหาตังค์เพิ่มเราจะยังไงอะไรเงี้ยเขาจะมีจินตนาการในการใช้จ่ายแล้วก็รับมา
อ่า
แต่เหลือหรือเปล่านะอีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม อืม <laughs> เดี๋ยวนะจินตนาการในพร้อมจ่ายและรับมาแต่ไม่รู้ว่า manage แล้วกำไรไหม
<laughs> เออแต่ ใช่ เออใช่
ปั๊บ ลบแล้วก็เอ๊ะ
เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวทำไมมันขาดทุนล่ะ
เออก็จะสนุกเช่นเฮ้ยปีนี้จัดปาร์ตี้อ๋อนั่นงบเท่านี้ละกันเดี๋ยวเอาไปทำอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยมันจะแบบอ่าน
อ่า
อ่าจินตนาการได้ว่าอาจต้องมีอะไรเท่าไหร่
ไอเดียมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วก็ถ้าจะหาเงินเนาะก็จะเป็นหัว marketing ใช่ไหมเฮ้ยทำแบบนี้สิหาเงินมาอะไรเงี้ย
อ่า อืมพอเขาจินตนาการเยอะไอเดียเยอะอืม
ใช่ แต่หักลบกันแล้วเนี่ย ไม่รู้
ว่า
<laughs> ค่อยว่ากัน
<laughs>
<laughs> ว่ากันเอออะไรเงี้ย
เออ
พุธกลางคืน ได้ทั้งหมด
อ่าก็คือได้ทั้งหมดเลยจะ operation ก็ได้จะ audit ก็ได้จะ
ใช่
budget controller ก็ได้
ใช่ใช่แต่เขาเขาจะได้แบบว่า
อ่า
จะไม่สุดอ่ะ
อ่ากลางๆ
กลางๆเขาเน้นเน้นความ
อ่า
joy ในการทำงาน
ได้แบบได้อยู่อย่างนี้เหรอ
อ่า
ได้อยู่
อ่าได้อยู่ทำก็ได้ไม่ได้ดีสุดแต่ก็ไม่ได้แย่สุดอะไรอย่างนี้อ่า
ใช่ คือ as long as แต่ว่าเขาตอบโจทย์เป้าหมายของตัวเขาเอง
อ่า
เพราะพุธกลางคืนเขาจะมองตัวเองไง มองแบบสิ่งที่เขา
อ่า เอาเอาสิ่งที่ตัวเองอยากได้มาก่อนอืม
ใช่ เป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ได้แปลว่าเขาเห็นแก่ตัวนะ แต่หมายถึงว่าเขาจะมองว่าเออเป้าหมายของเขาณชีวิตณจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาตรงนั้นเป็นหลัก
อืม อืมเขาต้องการอะไร
แล้วก็เขาค่อยปรับตัวให้เข้ากับงานหรือสภาพแวดล้อมมาได้อืม
อ่า อืม
Audit เขาจะแบบหาความผิดปกติได้เหรอ
ก็จะหาได้เหมือนโจรกับโจรนะ
อ่า
<laughs> อ่าเขาจะแบบ เอ๊ะไอ้นี่มันแปลกๆนะ
ฉันรู้นะ
เอ
<laughs>
ว่าตั๋วเครื่องบินไปภูเก็ตเนี่ยไม่ได้ไปหาลูกค้า
อ <laughs>
เพราะฉันเคยทำมาก่อน
ก่อน
ใช่เออ อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มีกลิ่นแปลกๆนะครับ
เออ
มันเรียกว่าอะไรนะสุภาษิตอะไรนะไก่เห็น
แกเห็นตีนงู
เจนงู
ตีนงูงูเห็นนมไก่ปะเออ
ใช่ อารมณ์ประมาณนั้น
นั่นเอง
ถูกต้องแล้วแต่ว่าเขาก็จะแบบคือทันอ่ะเพราะว่าลูกเล่นแล้วก็เขาจับพวกเอกสารปลอมหรือเขาอาจจะแบบจับได้ไง
อ่า
เพราะว่าถ้ามีโอกาสบางทีเขาก็อาจจะทำ
ก็ปลอมเอง
คือถ้าตัวเอง
เอ
รู้ฉันนะ
คือถ้าตัวเองไม่ได้อยู่ในไอทีมบัญชีนี้อ่ะ
อ อ่า
ก็อาจจะเป็นคนหนึ่งอ่ะที่ปลอมออกมาเอง
ไปปลอมมา
คนที่ไม่เหมาะจะทำคือวันไหน
อ่ะคนที่เป็นพวกแบบ budget planning อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะถ้าถ้าไม่เหมาะเนี่ยอาจจะเป็นวันเสาร์
อ่า อ่า
อืมเพราะว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะคือเขาจะละเอียดเยอะ
อ่า อ่า
ละเอียดเกิน
ละเอียดเกินไป
คือไอ้ที่ว่าไม่เหมาะเนี่ยจะไม่ใช่ว่าเขาไม่เหมาะนะแต่หมายถึงว่าถ้าเขาอยู่ตรงเนี้ยคนรอบตัวจะปวดหัว
อืม อืมเพราะว่ามันยิบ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 ไปหมดเลยใช่ไหม
บอกเขาจะเย็บยิบใช่คือสมมุติถ้าทำงานกับวันอาทิตย์อย่างเงี้ยวันอาทิตย์จะแบบโอเคเราจะวางแผนหกก้อนนะแต่ละก้อนเนี่ยแบบไอเดียประมาณนี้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 
อืม อืม มองเป็นภาพใหญ่ก่อน
มองภาพใหญ่หกก้อนอ่ะแต่วันเสาร์เนี่ยในใจอ่ะเขาจะมีหกก้อนสมมุตินะแต่เวลาเขาประชุมอ่ะอ่ะหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดสองหนึ่งจุดสองห้าหนึ่งจุดสองห้าสาม
อ่า อ่า กว่า กว่าจะจบ
เออ
เออเออ
จะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความมันจะเยอะอะ
เออ คือเขาวางแผนละเอียดมากเออซึ่งแบบ
ละเอียดมากละเอียดมาก
แต่ว่าไอเนื้องานของการวางแผน budget อ่ะมันควรจะภาพใหญ่ก่อน
ใช
อ่ะแล้วค่อยๆลงไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะ
่ ใช่แต่เขาอาจจะเป็นทีมที่ช่วยดูหรืออะไรอย่างเงี้ยได้แบบว่าเออวันที่วางภาพใหญ่มาเสร็จปุ๊บอ่ะไอ้พวกแบบรายละเอียดย่อยๆอ่ะเขาอาจจะไปช่วยตามทีหลัง
อืม อ่ะ อ่ะ ค่อยให้มาต่ออ่า
มาอะไรเงี้ยได้ใช่แต่ถ้าให้เขาเป็นประธานประชุมเลยอะไรเงี้ยก็จะแบบทุกคนก็จะแบบมันนืดอ่ะ
อืม เออมันกว่าจะ หนึ่งจุดสองห้าแปดเจ็ดแล้วกว่าจะ
ใช่
ไปหัวข้อถัดไปมันเออผ่านไปแล้วกี่ชั่วโมงหรือกี่วัน
ใช่ ใช่อะไรเงี้ยเออ
อืม
อย่างมีเคสหนึ่งที่ ที่เออเขาเป็นมีอยู่แผนกหนึ่งแล้วกันอันนี้ก็ไม่ใช่บัญชีนะแต่ให้ให้ดูตัวอย่างความแบบความยืดอ่ะ
อืม
คือคนเก่าเนี่ยเขาน่าจะเป็นประมาณวันพฤหัส
อืม
เวลานัดประชุมพวกแบบว่ารายเดือนอ่ะ
อืม
เขาจะนัดแค่ประมาณสองชั่วโมงไม่เกิน
อืม
แล้วพอเปลี่ยนคนใหม่เนี่ยเขาเป็นธีมแบบเออเป็นน่าจะเป็นวันเสาร์
อืม
อ่า ซึ่งคนเนี้ยนัดทั้งวัน
โอ้โห แล้วคิดดูประชุมเรื่องการเงินทั้งวัน
เอออะไรอย่างเงี้ยแบบทั้งวัน
โอ้โหแค่คิดก็เครียดแล้ว
ใช่แบบคนที่อยู่ในประชุมก็ยมไปเลยอะแบบ
เออ
ทุกวันวันอาทิตย์ไอ้คนที่วันอาทิตย์ลูกน้องวันอาทิตย์วันศุกร์วันอะไรก็แบบเออทั้งที่มันไม่ควรจะยืดขนาดนั้นนะ
เหี่ยวพอดี
เออ
อันนี้ก็ทั้งหมดของอ่าแผนกการเงินหรือบัญชีเนาะอ่าบัญชีทั้งหมดละกันก็
บัญชี แผนกบัญชี ก็กลมๆกลมๆว่าเพราะมันจริงมันมันเนื้อหางานเนื้อหาจริงเอ้ยเขาเรียกว่าเนื้องานจริงมันเยอะมากเออมันจะแตกไปพวกแบบ
ถ้า อ่า เออใช่ใช่
tax planning บ้างอะไรพวกนี้บ้างอะไรเงี้ยแต่อันนี้เราก็คุยให้เห็นภาพว่าเออแต่ละคนแต่ละวันเขามีความสามารถที่แตกต่างกัน
ใช่ อ่าใช
อ่า อะไรเงี้ย่ แล้วก็แต่ก็ไม่ได้จำกัดว่าเออคุณเป็นสมมุตินะเมื่อกี้เราบอกบอกว่าอะไร operation ต้องวันจันทร์ใช่ไหมไม่ได้แปลว่าวันอื่นทำไม่ได้นะคนวันอื่นก็ทำได้แต่ว่าสไตล์ที่ต่างกันแล้วเราแค่
อ่า อ่า ใช่
อยู่ให้มันถูกที่ถูกเวลาถูกคนอ่า
อืม หรือถ้าใครอะอยากพัฒนาความสามารถถ้าคุณทำงานแบบแนวนี้อยู่นะคุณสามารถเอ่อเปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเองไปใช้ศักยภาพของคนเหล่านั้นนะที่มันเหมาะก็ได้อย่างเช่นถ้าสมมติว่าคุณทำ operation อยู่แล้วคุณไม่ใช่คนวันจันทร์อะแต่คุณสามารถพัฒนาตัวเองเรื่องความใส่ใจ ลงรายละเอียดเก่งอะไรเงี้ยแบบคนวันจันทร์เอามาใช้ในตัวคุณก็ได้ใช่ไหม
ก็ได้กับอีกอันหนึ่งคือจะให้ดีคือต้องตั้งดวงแล้วดูว่าไอ้ดาวมีคุณภาพยังไง
อืม อ่ะ ดาวจันทร์ของคุณอะอยู่ตรงไหน่
ใช
อ่ามีผลยังไงคุณก็อาจจะเป็นคนละเอียดก็ได้หรือต่อให้คุณเป็นคนวันจันทร์จริงๆอะแต่ว่าดาวจันทร์คุณอะไปตกฐานที่ไม่ดี
ใช่ใช่ อืม
คุณก็อาจจะไม่ได้ละเอียดจริงก็ได้ถูกไหมอ่า
ใช่ใช่
อะไรประมาณนั้นอันนั้นก็คือเป็น personalize สำหรับของแต่ละคนที่จะละเอียดมากกว่าแค่การบอกว่าคุณเกิดวันอะไรเนาะ
อืม
อืม
ใช่
โอเคแล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่ฟังมาถึงจบคลิปถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ
ถ้าใครอยากฟังสายงานไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วก็แค่ไปจ้าง audit วันจันทร์ไงไม่เถียง
เออ
เออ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 
เอ๊ะ
ใช่
อันอันนี้หรือเปล่าคะ
อันนี้มันดูลายเซ็นมันแบบก๊อปปี้มานะคะ
เออ
มันจริงครับ
มันจริง
อ่าพูดอย่างมั่นใจ
เซ็นนะ
เออ
ว่าเซ็นเอง
ใช่
แล้ววันจันทร์ก็เออเออเหรอเออเออสงสัยเราจะคิดไปเองเอง
เออเออมันจันทร์แบบอ่ะโอเคได้ก็ได้
ได้ก็ได้
ถ้าพี่ว่างั้นก็ว่างั้นค่ะ
ว่า
พังค่ะบริษัทนี้
แต่แต่ถ้าไปเจอ
เจ๊งแน่นอน
เจอวันพฤหัสเป็น audit เป็นไง
อ่ะไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ยอม
ไปทำมาใหม่
อืม
อ่าไปทำเช็คมาใหม่
ลายเซ็นตวัดตรงนี้มันตวัดขึ้นแต่อันนี้มันตวัดลงมันไม่เท่ากันเห็นไหม
เออ ไม่ไม่พฤหัสจะเป็นแบบว่าเอ๊ะทำไมรอบที่แล้วอ่ะมันเท่านี้เองนะทำไมรอบนี้มันเพิ่มขึ้นมาเออ
อืม
ใช่
มันจะต่าง
เกินไปตั้งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่ใช่เออมันต้องมาแบบพฤหัสจะมาเป็นแบบอย่างเงี้ยเออ
นี่มีหลักฐาน
ใช่คือพฤหัสก็จะไม่มาจับผิดแบบเล็กๆน้อยๆก็ได้นะเออแต่ว่าเขาจะเป็นแบบเนี้ยเฮ้ยทำไมรอบรอบที่แล้วกับรอบเนี้ยมันไม่เหมือนกัน
อืม อืม อ
อ่าเฮ้ยนี่มันต่างกันตรงนี้อะไรเงี้ย
ืมซึ่ง เถียงไม่ออก
ใช่ <laughs> ที่พูดพูดกลางคืนแบบ
มันมันคือก็แบบเออเออว่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำให้ใหม่นะ
ก็มีจนมุมเหรอก็จนมุมเหรอ
เป็น ใช่
เออ
ไล่ไล่
ก็พฤหัสเขาก็เลยเอาอยู่ไง
เอาอยู่เอาอยู่ทุกวัน
เออ
จริงเราพฤหัสที่รู้จักมาก็
อืม อืม
ก็มีเป็นเคสที่เขาทำพวกไฟแนนซ์พวกนี้เหมือนกัน
อ่า
เออก็ต้องแบบ มีมีคนนึงเคยอยู่ตลาดหลักทรัพย์